ครับ สวัสดีครับ ថ្ងៃនេះ ថ្ងៃជាវេលាល្អបាទ หลานเอ็มบ้านกะเนอร์โม แม่เอาបងប្អូនសែមសាយបាទ មកแนะนำการคั่วกะเนอส้มแบบลาวๆ ผมเคยไปเที่ยวเมืองลาวมาเนาะ ผมไปตกปลาแล้วก็ได้หนูมา ผมก็ได้วิธีมาทำดูว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยก็ลองทำดูเนาะ ให้พี่น้องแม่เอาបងប្អូនแซมซาย ปูบันเนียก็ลองวัวแม่ แอม ปูแอมก็ลองแม่ครับ เอา นี่ขั้นแรกครับ เกิดนะแน่ หนูครับ คั่วตำพริกกระเทียมหอม สับหนูครับ ละเอียดบ่ละเอียดก็ได้ เฮ็ดเลยครับ เฮ็ดแล้ว สับเสร็จ เอามาคลุกกับหนูหมักไว้ครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง บัดนี้เอาหม้อครับ ลง
เอาหม้อตั้งไฟนะครับ
ครับ ตั้งไฟครับ ครับ บัดนี้ก็เอาน้ำครับ
น้ำครับ
แบบคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อย
ครับ ไปครับ
บัดนี้ก็ทาให้น้ำมันเดือดครับ อย่าไปใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใส่หลายมันเป็นแกงเด้ครับ
มันก็ทาให้น้ำเดือดก่อนนะครับเนาะ
ครับ ต้องทาให้น้ำเดือดก่อน
น้ำเดือดแล้วค่อย
ตัดออกเลย
หนูใส่บ่ครับ
ครับ ในน้ำเดือดก่อน เดือดแล้วครับ เราก็เอาหนูลงหม้อครับ นี่ เอาหนูลงเนื้อ เอ้ย ลงหม้อ
น้ำเดือดแล้วก็ ครับ เอาหนูใส่น้ำนะครับเด้อ เตรียมคั่วไว้
ครับ หลายเด้อครับ หนูตัวนี้ หลานไปได้มา โอ้ โตบักใหญ่ครับ
เดียวเลย
ครึ่งหม้อครับ ครับ นี่แหละครับ
นี่เราก็เฮ็ดจังไดครับบัดนี้ คั่วบ่
ก็คั่วครับ รอน้ำแห้งอีกเทื่อนึง
คั่วจักน้ำครับ
สองน้ำก็ได้ สองน้ำก็พอ
ค่อยปรุงนะครับ
ครับ ครับ สองน้ำแล้วค่อยปรุงบัดนี้ ให้เนื้อมันหายคาวครับ
มันก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งสุกแล้ว เดี๋ยว
ไอ้นี่
สิได้
ครับ
ปรุง
ไอ้นี่
ไปนำกันครับ
เจลซี่บรันดีครับ
ใส่
เติมไปจักหน่อย พี่น้อง ยี่ห้อไหน อีหยังก็ได้ ใส่ไปเลยครับ
เพื่อความแซ่บรสจัด
เพื่อ จดจ้าน
บอกคนนี้ใส่ไอ้สาวบุรีรัมย์นำ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งวิธีปรุงอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ ได้ครับ แห้งแล้วบ่ครับ น้ำสอง
ครับ นี่น้ำสองครับ เริ่มสิแห้งอีกแล้วครับ บัดนี้พอน้ำสองเฮาก็คั่วไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง คั่ว คั่วไป บัดนี้เฮาสิใส่เด้อครับ มี
ใส่หยังนี่ครับผม ต่อไปใส่อีหยังบัดนี้ครับ
มะเขือครับ
อ๋อ
มะเขือเปราะ มะเขือหืน มะเขือหยังเฮาใส่ไปโลดครับพี่น้อง ใส่ไปโลดครับ
ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อย
ใส่น้อยก็บ่พอกันกินครับ <laughs> มันแซ่บหลาย ครับ ใส่หลายก็แซ่บหลายครับพี่น้อง ใส่น้อยก็แซ่บน้อย บัดนี้เด้อครับ มีหยังก็ใส่เลยครับ ใบมะกรูด
ใส่เบิ่งครับ อ๋อ
กระชงกระชาย พริกไทยอ่อนเด้อครับ ภาคอีสานเฮา มันขาดบ่ได้ครับ กับพริกไทยนี่ครับ นี่กระชายเฮา ใส่ไปเลยครับ นี่ ใส่ไปเลยครับ
แล้วต้องปรุงรสอีกบ่ครับนี่
ปรุง ปรุงอยู่ครับ เดี๋ยว
จักหน่อยนะครับเนาะ
ครับ จักหน่อยอีก เฮาก็คั่วไปเรื่อยๆ พี่น้อง
บ่โดนปานใดครับ
บ่ครับ บ่โดนดอก เดี๋ยว
โอ้ เต็มหม้อเลยนะครับเนาะบัดนี้
นี่แหละครับ มันสิได้เนื้อหลายบัดนี้ ถึงเฮาสิมีหนูใหญ่หรือบ่ใหญ่ มันก็พอที่ โอ้ แบ่งปันพี่น้องกินได้เด้อครับ มันบ่คือคนสุรินทร์เฮา อีสานใต้เด้อครับ อีสานเหนือ เรา
ขาดน้ำ ใส่น้ำ
นี่ครับ พอแห้งแล้ว แห้งแล้วก็เติมน้ำพี่น้องบัดนี้
เติมน้ำจักหน่อย
ครับ เติมน้ำไปอีก อู้ น้ำบ่สะอาดปานใดพี่น้อง แมง
ตักเอาใหม่เลยครับ
ครับ มันเฮ็ด
แมงมันลง แมง
ครับ หลาย แมงหลายอีหลีพี่น้อง ครับ ขอโทษขออภัยครับ มันอยู่ในทุ่งนาเนาะ เฮามาเฮ็ดกินเนาะ เฮาก็ต้องทำใจครับ ใส่น้ำอีกบัดนี้ ครับ น้ำที่สามแล้ว บัดนี้ครับ
ไปจั่งใดต่อครับบัดนี้
ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่ว หอมเลยครับเด้อบัดนี้
ครับ ข้าวคั่วเฮา
ข้าวคั่วนะครับ ครับ คั่วใหม่ๆ เลยครับ
ครับ คั่วมา พี่น้องเฮาหาได้นะ ข้าวใหม่นี่ยิ่งหอมครับ ใส่ไปเลยครับ ครับ ใส่จักหน่อยเพื่อ
ไปคั่วเนาะครับบัดนี้ คั่วคนให้มันเข้ากัน
ครับ บัดนี้ก็คั่ว
เดี๋ยว
มักน้ำหลายปานใดก็จัดเอาเลยพี่น้อง บัดนี้ แซ่บแล้วละ บัดนี้เฮาชิมเด้อพี่น้องเฮา แต่เครื่องเฮา เฮายังใส่บ่ทันครบเด้อครับ
ชิมก่อน
ชิมก่อน นี่
เป็นไงครับรสชาติ
โอ้ สุดยอดส่ำนั้นพี่น้อง อาหารหนูครับ สุดยอดส่ำนั้น
นี่ครับ เบิ่งครับ
ครับ
ครับ ต่อไปใส่หยังครับผม
ผักแพวครับ เฮาเด้อ ภาคอีสานเขาเรียกอิหยังครับ เขมรเขาว่ากระสังสุมหุง
คนลาวเรียว
คนลาวเขา
เรียวเหมือนกัน
คนลาวเขาเรียกว่าผักแพว คนไทยก็ผักแพวครับ แต่ผมไม่รู้หรอกว่าผักแพวคืออะไร นี่อาหารสุดยอดครับ ของภาคอีสาน ต้มปลาลงปลาไหลต้องใส่ตัวนี้ครับ
ใส่ผักแพวนะครับ ปิดท้ายครับผม
กระสังสุมหุงอะไรผมไม่รู้ นี่ครับ ใส่ไปเลยพี่น้อง เพื่อความแซ่บความนัวของเฮา ความหอม ดับกลิ่นคาว เอาลองเบิ่งครับ เอาครับ
เนี่ย เฮ็ดจั่งใดครับนี่ คนบ่ครับอันนี้
คนครับ
รอสุกบ่ครับ
ครับ ใส่ปากแล้ว
อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะครับ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว
ถ้ากินพร้อมกันนะครับเนาะ
ครับ เสร็จแล้วครับ นี่
ครับ หน้าตาครับผม
เอา นี่ช้อนครับ
นั่นแหละ สุดยอดครับ สุดยอด
ครับ กินกันหลายๆ คนดีครับ แซ่บครับผม
แม่น จะกินผู้เดียวบ่แซ่บได้น้อย อีสานเฮา เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮากินโลดครับพี่น้อง เฮา
มาซิมเบิ่งครับนี่ ขั่วหนูครับ โอเคครับผม แซ่บๆ ครับ แต่มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ
เอากินนะ
ข้าวเหนียวครับ ฮ้อนๆ ครับนี่
คนสุรินทร์ ผมว่าการคั่วหนูกินหนูนี่คือผัดกะเพราอย่างเดียวเด้หลานเอ็ม บ่ทันออกเปรี้ยวเด้ มันบ่แซ่บปานใดนั่นนี่
เรียกอะไรนะ
จับกับน้ำมัน
คนสุรินทร์ต้องกินสุรา ต้องกินสุรา ให้กินสุรา เขาเรียกเทวดาสุรินทร์ จริง